สวัสดีครับมาพบกับข่าวพยากรณ์อากาศนะครับสำหรับภาคใต้ฝั่งตะวันออกนะครับประจำวันอาทิตย์ที่ 29 ธันวาคม 2567 นะครับเราก็มาแลกกันนะครับว่าสภาพอากาศในพื้นที่ภาคใต้ฝั่งออกจะมีสภาพอากาศเป็นปรือบ้างนะครับ เริ่มจากข้อมูลตัวแรกนะครับเป็นภาพ แผนที่อากาศนะครับก็จะเห็นได้ว่าตัวสีน้ำเงินนะก็แทนที่ด้วยมวลอากาศเย็นนะครับที่มีกำลังค่อนข้างแรงนะครับแผ่ลงมาปกคลุมอยู่ทางด้านของภาคเหนือภาคอีสานบ้านเรานะครับก็ส่งผลให้นะครับมรสุมตะวันออกเฉียงเหนือเนี่ยที่พัดเข้ามาปกคลุมในพื้นที่บ้านเราเนี่ยก็มีกำลังแรงตามไปด้วยนะครับ ส่วนภาพท้ายดาวเทียมนะครับช่วงเช้าวันนี้ก็เห็นเป็นกลุ่มเมฆฝนนะครับปกคลุมอยู่บริเวณทางด้านของจังหวัดชุมพรนะครับสุราษฎร์ธานีนครศรีธรรมราชนะครับแล้วก็ในพื้นที่ของจังหวัดสงขลายะลาและก็นราธิวาสนะครับ จากภาพเรดาร์ตรวจอากาศชุมพรนะครับจะเห็นได้ว่าตรวจพบเป็นกลุ่มฝนกำลังอ่อนถึงกำลังปานกลางนะครับปกคลุมอยู่บริเวณหน้าชายฝั่งของจังหวัดสุราษฎร์ธานีนะครับแล้วก็นครศรีธรรมราชนะครับก็มีโอกาสที่จะเคลื่อนตัวเข้ามาปกคลุมได้ในช่วงเวลาต่อไปนะครับ ส่วนผลการตรวจอากาศโดยเรดาร์สทิงพระจังหวัดสงขลานะครับตรวจพบเป็นกลุ่มฝนกำลังอ่อนถึงกำลังปานกลางนะครับปกคลุมอยู่บริเวณทางด้านของจังหวัดนครศรีธรรมราชนะครับจังหวัดพัทลุงนะครับจังหวัดสงขลานะครับจังหวัดยะลาและก็นราธิวาสนะครับก็เป็นกลุ่มฝนที่ ตกหนักได้นะครับโดยเฉพาะบริเวณใกล้ๆกับชายฝั่งของจังหวัดนครศรีธรรมราชแล้วก็ในพื้นที่ของจังหวัดพัทลุงนะครับซึ่งแนวโน้มเนี่ยเดี๋ยวในสักประมาณ หลังเที่ยงขึ้นไปเนี่ยกลุ่มฝนก็จะมีแนวโน้มที่เบาลงไปนะครับ มาถึงรายงานอุณหภูมิภาคใต้ฝั่งตะวันออกนะครับอุณหภูมิสูงสุดเลยว่าเนี่ยวัดได้ 33.0 องศาเซลเซียสนะครับที่อำเภอสะเดาจังหวัดสงขลานะครับ ส่วนอุณหภูมิต่ำสุดเช้าวันนี้นะครับวัดได้ 21.8 องศาเซลเซียสนะครับที่อำเภอเมืองจังหวัดเพชรบุรีนะครับ ในส่วนของรายงานปริมาณฝนสถานี24ชั่วโมงนะครับตั้งแต่ที่7วันเช้าของเมื่อวานถึงที่7วันเช้าของวันนี้นะครับก็มีฝนกระจายตัวค่อนข้างดีนะครับก็มี ฝนตกได้แต่ในพื้นที่จังหวัดชุมพรลงไปถึงจังหวัดนราธิวาสเลยนะครับส่วนปริมาณเนี่ยส่วนใหญ่อยู่ในเกณฑ์ของฝนปานกลางถึงฝนหนักนะครับแล้วก็มีรายงานฝนหนักมาเข้ามาด้วยนะครับสองสถานีด้วยกันก็คือที่แรกก็ที่อำเภอเกาะสมุยนะครับจังหวัดสุราษฎร์ธานีนะครับ แล้วก็อีกที่นึงก็เป็นฝนที่มากที่สุดนะครับที่ท่าอากาศยานนครศรีธรรมราชจังหวัดนครศรีธรรมราชนะครับวัดได้ 135.4 มิลลิเมตรนะครับ ในส่วนของพยากรณ์อากาศภาคใต้ของวันนี้นะครับทางด้านตอนบนเนี่ยในพื้นที่ของจังหวัดเพชรบุรีประจวบคีรีขันธ์เนี่ย โอกาสมีฝนค่อนข้างน้อยนะครับแล้วก็จะมีอากาศเย็นในช่วงหัวเช้านะครับส่วนฝนเนี่ยจะเริ่มมีตั้งแต่จังหวัดชุมพรลงมาจนถึงจังหวัดนราธิวาสนะครับซึ่งถ้าในพื้นที่จังหวัดชุมพรเนี่ยฝนจะมีเกณฑ์กระจายตัวอยู่ในเกณฑ์ร้อยละ20ของพื้นที่นะครับส่วนจังหวัดสุราษฎร์ธานีนะครับจนถึงจังหวัดนราธิวาสเนี่ยจะมีฝนเกณฑ์กระจายตัวอยู่ในเกณฑ์ร้อยละ 60-70% ของพื้นที่นะครับแล้วก็มีฝนตกหนักถึงหนักมากเป็นบางแห่งได้ด้วยนะครับ ในส่วนของอุณหภูมิต่ำสุดนะครับอยู่ในช่วงของ 18 ถึง 25 องศาเซลเซียสนะครับอุณหภูมิสูงสุดนะครับอยู่ในช่วงของ 27 ถึง 33 องศาเซลเซียสนะครับในช่วงนี้เนี่ยฝนตกหนักถึงหนักมาก็จะมีเข้ามาตามแนวชายฝั่งของภาคใต้ฝั่งตอนกลางถึงตอนล่างได้นะครับแต่ตอนเช้าไปเนี่ยฝนก็มีแนวโน้มที่จะน้อยลงไปนะครับ สำหรับลักษณะคลื่นลมนะครับก็ยังคงเป็นลมตะวันออกเฉียงเหนือนะครับความเร็วลมอยู่ที่ 20 ถึง 40 กิโลเมตรต่อชั่วโมงทำให้คลื่นในทะเลเนี่ยสูงได้ 2-3 เมตรนะครับถ้ามีฝนฟ้าคะนองเข้ามาปกคลุมเนี่ยสูงได้มากกว่า 3 เมตรนะครับถ้าเป็นคลื่นความสูงประมาณนี้เนี่ยก็มีการเตือนออกมานะครับว่าให้พี่น้องชาวเรือชาวประมงเนี่ยต้องเพิ่มความระมัดระวังนะครับและถ้าเป็นเรือเล็กเนี่ยให้งดออกจากฝั่งไว้ก่อนนะครับ สำหรับคาดหมายสภาพอากาศ7วันข้างหน้านะครับระหว่างที่ 29 ธันวาคม 2567 นะครับจนถึงวันที่ 4 มกราคม 2568 นะครับ สำหรับภาคใต้ฝั่งตอนบนเนี่ยในวันนี้เนี่ยฝนก็ยังคงมีเกณฑ์กระจายตัวอยู่ในเกณฑ์ร้อยละ 40 ของพื้นที่นะครับแต่ตั้งแต่ตอนเช้าเป็นต้นไปเนี่ยฝนก็มีแนวโน้มที่จะ ลดลงไปตามลำดับนะครับ เช่นเดียวกันกับในพื้นที่ภาคใต้ภาคตอนล่างนะครับในวันนี้เนี่ยฝนยังคงอยู่ในเกณฑ์ร้อยละ 60 ของพื้นที่นะครับเราจะมีฝนตกหนักถึงหนักมากได้นะครับแต่เราเช้าไปเนี่ยฝนจะมีแนวโน้มน้อยลงไปนะครับแล้วฝนจะเริ่มที่มีเข้ามาอีกวันนึงเนี่ยก็คือในช่วงวันที่ 4 มกราคมนะครับ แล้วก็ทางศูนย์อุตุนิยมวิทยาภาคใต้ฝั่งออกเนี่ยได้มีการออกประกาศเตือนนะครับเกี่ยวกับคลื่นลมแรงบริเวณอ่าวไทยนะครับก็เตือนตั้งแต่ ในช่วงวันที่ 28 ถึง 30 ธันวาคม 2567 นะครับก็เตือนตั้งแต่หน้าชายฝั่งจังหวัดเพชรบุรีนะครับลงมาจนถึงจังหวัดนราธิวาสเลยนะครับซึ่งจะมีคลื่นสูงได้ 2-3 เมตรนะครับส่วน ปัจจัยอื่นๆนอกจากคลื่นลมแรงแล้วเนี่ยก็จะทำให้มีฝนตกหนักได้นะครับโดยเฉพาะตามแนวชายฝั่งนะครับก็ต้องให้พี่น้องประชาชนนะครับที่อยู่ในพื้นที่เสี่ยงภัยเนี่ยระวังอันตรายที่มาจากฝนตกหนักถึงหนักมากนะครับอาจจะมีฝนติดตกสะสมก่อนหน้านี้ด้วยนะครับซึ่งก็ต้องอาจจะมีน้ำท่วมฉับพลันน้ำป่าไหลหลากดินโคลนถล่มได้นะครับก็สุดท้ายนี้ก็ขอให้พี่น้องชาวเรือชาวประมงเนี่ยก็งดออกจากฝั่งไว้ก่อนนะครับในช่วงจนถึงวันที่ 30 ธันวาคมนี้นะครับ ครับสุดท้ายนี้นะครับก็ฝากท่านผู้ชมนะครับช่วยกดไลค์กดแชร์กดติดตามนะครับให้กับช่องของศูนย์อุตุนิยมวิทยาภาคใต้ของเราไว้ด้วยนะครับ สำหรับวันนี้ผมขอตัวลาไปก่อนนะครับแล้วพบกันใหม่ตอนเช้าสวัสดีครับ
กรมอุตุนิยมวิทยาได้พัฒนาและเพิ่มประสิทธิภาพการปฏิบัติงาน เพื่อให้บริการในรูปแบบดิจิทัล เพิ่มขีดความสามารถในการตรวจเฝ้าระวังพยากรณ์อากาศ แจ้งเตือนภัยธรรมชาติล่วงหน้าได้อย่างแม่นยำ
อุตุนิยมวิทยายุคใหม่ แจ้งข่าวฉับไว ใส่ใจปวงชน